สวัสดีครับพี่ลุงอีซูซุป้ายแดงสิงห์บุรีนะวันนี้เราก็จะไปส่งรถคันนี้กันที่พื้นที่ใกล้เคียงนะจังหวัดอ่างทองนะคันนี้ก็จะเป็นสเปคแค็ป หนึ่งจุดเก้า S รุ่นยอดนิยมของเรานะครับคันนี้จะสั่งแต่งด้วย Max เอ็น ห้า เอส อี งานเบานะหน้ากว้าง เก้าจุดห้า หลัง สี่จุดห้า สเต็ปโหลด standard นะครับผมหน้าสองหลังสามนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าสั่งแต่งกระบะเพิ่มด้วยนะฮะ ดูแม็กกัน หลังจะเป็น สิบจุดห้า นะ ครับผมก็ พี่ลุงฝากลิงก์ของพี่ลุงไว้ด้วยนะครับผมยังไงฝากติดตามผลงานเพจอีซูซุป้ายแดงสิงห์บุรีนะครับผมแล้วก็ TikTok พี่ลุงเดี๋ยวลุงพี่ลุงจะทิ้งลิงก์ไว้เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สี่ สี่ สอง ห้า สี่ นะครับผมสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเราไปส่งรถกัน